สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับน้ำในช่อง CHID Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามากินยำขนมจีน อีฉันทำเองอีกแล้วค่ะ ก่อนจะไปกินด้วยกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง CHID Channel ด้วยนะคะ มาทุกคน ไม่พูดเยอะเจ็บคอ วันนี้อีฉันหิวโหยเหมือนเดิม หิวโหยอีกแล้วยำขนมจีนปลาทูจ้ะทำกินเองจะใส่อะไรก็ได้เนาะทุกคนเนาะรสชาติเราเองไข่นกกระทาอีฉันก็ต้มเองนะกินมุมมามขออภัยนะจ๊ะอร่อยจังนัวกำลังดี นุกอยากกินทุกคนอยากกินหลายวันแล้วแต่ว่าขี้เกียจทำ หิว ตากฝนกลับบ้านอีกแล้วทุกคนวันเนี้ย อืม หนังปลา เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นึกว่าไม่เผ็ด ใส่เครื่องเยอะกว่าเส้นอีกทุกคน กลัวไม่สะใจ ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย